สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลี ม.โซลเล่ม 2A นะครับผมเราก็จบบทที่ 1 กันไปแล้ว EP นี้เราก็จะมาขึ้นบทที่ 2 นะครับผมก็จะเป็น part คำศัพท์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชื่อบทกันก่อนเนาะชื่อบทก็คือ 취미가 뭐예요 ก็คือ What is your hobby งานอดิเรกของคุณคืออะไรนั่นเองนะครับผมดูจากชื่อบทแล้วก็พอจะเดาออกเนาะว่าเรากำลังจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดู vocabulary นะครับผม อฮีนะครับคำศัพท์กันเลยนะครับผมคำศัพท์ เขาให้เอาข้างล่างข้างไม่ใช่ข้างล่างข้างบนนะครับผมมาเติมข้างล่างมาดูตัวอย่างก่อนเนาะตัวอย่างเนี่ยก็คือ 사진을 찍다 นั่นเองนะครับผม 사진 หมายถึงรูปนะครับผมอันนี้เป็นกรรมเนาะอันนี้เป็น 찍다 ก็คือถ่ายอะไรถ่ายรูปนั่นเอง ถ่ายรูปแล้วก็เขาให้เอา คำข้างบนเนี่ยครับคำศัพท์ข้างบนเนี่ยมาทำเป็นประโยคสั้นๆข้างล่างนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่าง 사진을 찍어요 ก็คือเอามาทำเป็นรูปโยนั่นเองประโยคสั้นๆก็คือถ่ายรูปนั่นเองผู้ชายคนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่สำหรับ คำศัพท์ที่เขาให้ทำเองอะครับผมอันนี้ตัวอย่างเนาะสำหรับคำศัพท์ที่เขาให้ทำเองผมก็จะไม่ได้พาทำนะครับแต่ว่าผมจะเฉลยข้างบนให้แล้วเดี๋ยวทุกคนเอามาฝึกแต่งประโยคกันเองนะครับผมเราก็ผ่านการผันเป็นรูปโยมาเยอะแล้วก็น่าจะพอผันกันได้บ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแค่เฉลยเนาะแล้วก็ทุกคนก็เอามาเติมแล้วก็มาผันเอาเองนะครับผมโอเคคำแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับความสว่างหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับโอเคคำแรกนะครับผมคำแรกก็คือ음악을 듣다ก็คือการอันนี้음악ดนตรีนะครับผม듣다ก็คือฟัง음악을 듣다ก็คือ ฟังดนตรีนั่นเองครับผมแล้วก็คำต่อมานะครับผม 춤을 추다ก็คือเต้นนะครับผม ก็คือหรืออันนี้ก็คือที่เขาใส่วงเล็บมาจะใส่อึนหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมก็จะพูดว่า춤 추다ก็ได้หรือว่า춤을 추다ก็คือเต้นนะครับผม โอเค คำกริยาคำต่อมานะครับผมก็คือ그림을 그리다 그리다หมายถึงวาดนะครับผมอันนี้ก็คือ그림ก็คือรูปภาพรูปที่ถูกวาดขึ้นนะครับผมพอเอามารวมกันคำกริยานี้ก็จะเป็นวาดภาพนั่นเองครับผม คำต่อมานะครับผม 인형을 모으다 은형นะครับผมก็คือตุ๊กตานั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นคำชี้กรรมเนาะตุ๊กตาถูกทำอะไรโมอืดาก็คือการสะสมโมอืดาคือสะสม คำกริยารวมกันแล้วคำกริยานี้ก็จะหมายความว่าสะสมตุ๊กตานั่นเองครับผม โอเคมาดูคำกริยาต่อมาคำกริยาต่อมา 인터넷을 하다ก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับผมยังไงก็ลองเอาไปเติมกันดูนะครับ คำกริยาที่เป็นงานอดิเรกเนาะกับรูปภาพข้างล่างเติมให้มัน match กันนะครับผมโอเคมาดู part ที่2นะครับผม part ที่2ก็ จะเป็นคำศัพท์เหมือนกันมาดูว่าเขาให้ทำอะไรมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับตัวอย่างนะครับผม ยองฮวา คำจัง ก็คือความประทับใจหนังก็คือติดหนังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบดูหนังคือเสพติดไม่ได้แบบในทางที่ไม่ดีนะก็คือเป็นคนที่ชอบการดูหนังเป็นชีวิตจิตใจอะไรประมาณนี้ครับผม คำชังก็คือเขาเรียกว่าอะไรความประทับใจความชื่นชอบ จะบอกว่าไงพอเอามาแปลลองแปลให้มันสวยๆนะครับมันก็คือว่าเสพติดหนังแต่แบบ ในเชิงการที่แบบชอบความประทับใจที่เกิดเรียกว่าอะไรอะคอหนังประมาณนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูเราก็เอาคำนี้ มาใส่ในรูปนี้ก็คือโอเคคอหนังก็ต้องไปดูหนังบ่อยๆก็คือต้องชอบการดูหนังนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นรูป คนดูในโรงหนัง มาดูคำศัพท์ต่อมานะครับผมจะไม่ได้พาเติมเนาะเดี๋ยวทุกคนเอาไปเติมเองแต่เดี๋ยวผมจะเฉลยให้นะครับผม คำนี้ก็คืออึมมัก คำสั่งก็คือ ติดใจการฟังเพลงก็คือคอดนตรีนั่นเองเป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะครับผมแล้วก็คำต่อมาทึงสั้นหมายถึงการปีนเขานะครับผม คำต่อมานะครับผม ทกซอทกซอก็คือ อ่านหนังสือนะครับผมการอ่านหนังสือนั่นเองอ่านหนังสือแต่เป็นการอ่านที่แบบชอบการอ่านหนังสือมากเป็นชีวิตจิตใจอะไรทำนองนี้นะครับผมคำต่อมานะครับผมยอแห้งยอแห้งก็คือการท่องเที่ยวนะครับผม คำต่อมานะครับผมโยรีโยรีก็คือ ทำอาหารครับผมการทำอาหารคำต่อมานะครับผมนักชีนักชีก็คือ ตกปลานะครับผมการตกปลาคำต่อมานะครับผมอุนดงอุนดงก็คือการออกกำลังกายนะครับ คำสุดท้ายนะครับผมคอมพิวเตอร์ เกมก็คือคอมพิวเตอร์เกมนั่นเองครับผม ยังไงทุกคนก็ลองเอาไปเติมกันดูนะครับผม คำศัพท์เรายังไม่หมดเนาะคำศัพท์ยังมีอีกโอเคมาต่อกันที่หน้านี้นะครับ ทำไมคำศัพท์บทนี้มันมี3 part เลยเหรอโอเคนึกว่าจะเป็นไวยากรณ์แล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาพูดว่าอะไรกัน อันนี้ตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างเนี่ยคุณผมดำๆเนี่ยเขาก็ถามนะครับผมสตีเฟนจีโนเรชันแฮโยก็คือ คุณสตีเฟนเนี่ยร้องเพลงเก่งไหมชันฮาดาก็คือทำอะไรได้ดีนั่นเองโนเรก็คือเพลงเพลงได้ดีก็คือคุณสตีเฟนเนี่ยร้องเพลงได้ดีไหมคุณสตีเฟนเขาก็ตอบว่าอานิโย 별로 별로ก็คือไม่ค่อยจะนะครับผมใช้กับประโยคปฏิเสธไม่ค่อยอะไร 잘 못해요 อันนี้ก็คือไม่เก่งก็คืออันนี้คือไม่ค่อยก็คือไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่งคือแปลรวมก็คืออ๋อไม่ครับผมอ๋อไม่ค่อยจะเก่งเลยอันนี้คำแปลมันอยู่ตรงนี้นะครับผมอาชูก็คือมากๆ อันนี้ก็คือ별로ก็คือไม่ค่อยนะครับผม ชอนฮยอก็คือไม่เลยนั่นเอง ต่อมานะครับผมโอเค เอาละ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างข้อหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับผมอย่างเช่นข้อแรกนะครับผมชอนึนโนเรรึนโนเรรึนทำไม อาจูอันนี้ก็คือเขาน่าจะร้องเพลงเก่งนะครับผมเพราะว่ามีคนชอบผมก็เป็นอาจูแล้วกันเนาะ อาจู อาจูชัน เฮโย ก็คือ ฉันเนี่ยเพลง เก่งมากๆอาจูคือมากๆก็คือฉันร้องเพลงได้เก่งมากๆเดี๋ยวเรามาดูประโยคอ๋อโอเคเขาให้เติม ผมเฉลยไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวทุกคนเติมเอาเองแล้วกันเนาะว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรอย่างเช่นอันนี้โยรีใช่ไหมโยรีก็คือการทำอาหารการทำอาหารเราเก่งไหมถ้าไม่เก่งเลยก็คือชอนฮยออันนี้น่าจะเป็นผมนะครับผมก็คือทำอาหารไม่เก่งเลยคือต้มมาม่าได้ก็คือโอเคทอดไข่ได้ก็คือโอเคต้มไข่ได้หุงข้าวเป็นโอเคแค่นี้แต่ว่าอาหารยากๆก็คือ บ่ได้เลย <laughs> ทำได้นะแต่ว่าอาจจะกินไม่ได้นะครับผมเพียน ชอนฮยอก็คือไม่เลยเพียนโรก็คือไม่ค่อยหรือว่าอาจูเก่งมากๆอันนี้ทุกคนก็ลองไปเติมกันมาเองนะครับผม มาดูคำต่อมาผมจะเฉลยแค่คำศัพท์นะครับเดี๋ยวทุกคนเอาคำพวกนี้ไปเติมเอาเองให้สอดคล้องกับความสามารถที่ตัวเองมีนะครับผมโอเคข้อ3นะครับผมชอนึนสเกยก็คือสเก็ตนะครับเราเล่นสเก็ตเก่งไหมคือในส่วนตัวเนี้ยคือผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผมก็คงจะเป็นไม่เลยนะครับ คำต่อมาชอนึนเปียโนรึนอันนี้มากๆฉันเล่นเปียโนได้ยังไงก็คือเก่งมากๆเลยไม่ค่อยเก่งหรือว่าไม่ได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมก็คือผมเล่นได้แต่เปียโนป๊อปนะครับผมที่จับคอร์ดง่ายๆนะครับผมที่แบบใช้3นิ้วอะไรเงี้ยโอเคก็ได้นะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยเก่งก็คือผมเล่นคลาสสิกกับแจ๊สไม่เป็นนะครับผมได้แต่เปียโนป๊อปเนาะอันนี้ส่วนตัวผมก็คงจะเป็นข้อนี้นะครับผม ข้อต่อมานะครับผมโอ้โหวาดรูปเหรอวาดแบบวาดสับปะรดด้วยหัวสมองเอเลี่ยนไปเลยนะครับผมข้อนี้ชอนึน คือริมึนโอเคเราวาดรูปเป็นยังไงครับผมก็เอาไปเติมกันเอาเองเนาะ ข้อต่อมานะครับผมการเต้นใช่ไหมชอนึนชมมึน อาจูอาจูอะไรอาจู ชูดาใช่ไหมเมื่อกี้ 춤은 ก็คือเอาไปเติมเองเนาะแล้วก็ค่อยใส่คำว่า 추다 นะครับผมที่แปลว่าเต้นมันมาคู่กันเนาะคำเนี้ย 춤을 추다 จำได้ไหมที่เราเรียนไป part ที่1ก็คืออยู่ที่นี่นั่นเอง 춤을 추다 อยู่นี่ ครับผมโอเคมาดูคำต่อมาก็คือ 농구 เราเล่นบาสเป็นยังไงเราเล่นบาสไม่ได้เลยไม่ค่อยเก่งหรือว่าเก่งมากๆข้อสุดท้ายนะครับผมข้อ8 테니스 저는 테니스를 ยังไงเก่งมากไม่ค่อยเก่งหรือว่าเล่นไม่ได้เลยก็เดี๋ยวลองไปเติมกันดูนะครับผมยังไงก็ผมขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ